สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับอ้อมคนอีสาน in Greece อีกคือเก่านะคะมื้อนี้สิพาเพื่อนๆมากินยำปลาหมึกค่ะ เนี่ยค่ะ ขออนุญาตใส่มือนะคะเนาะ เนี่ยค่ะยำปลาหมึก ปลาหมึกกระดองนะคะนี่ <coughs> แล้วก็สิมีอันต้มหมูค่ะต้มหมูสามชั้นนะคะแล้วก็สิมีแคบหมูกรอบๆมากินแก้มแก้เผ็ดนะคะมีผักชีหอมแล้วก็มีผักสลัดค่ะ มื้อนี้ก็ มาในแนวกับแกล้มแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ <laughs> คันผู้ใดมัก ทางนี้นะโอเคเลยนะคะ มาลองซดน้ำมึงก่อนค่ะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆนัวๆน้ำปลาร้านะคะมีน้ำปลาร้าในนี่นะคะ จะกินยังไงล่ะบัดนี้คือตอนใหญ่ๆขอใส่มือเด้อค่ะเด้อ คือสิจับยัดเข้าปากได้ง่าย มาค่ะมาค่ะคำแรกไปนำกันมา กรอบ ปลาหมึกสดๆกรอบๆค่ะ แคบหมูกับกรอบ <laughs> มาค่ะมาค่ะ ม่วนผัก ย่านจะน้ำดีดใส่ตานี่แล้วน้ำผัก ร่วมกันกับน้ำตำเนี่ย แซ่บ มาค่ะมาค่ะ <laughs> ให้พี่ให้น้องค่ะมา อ๋อ แซ่บ ล้นปากล้นคอเลยนะคะ แซ่บแต่ ผมนี่ก็ได้เนาะ เครื่องเด้ <laughs> มัดขึ้นบัดนาบานโพด <laughs> นี่ค่ะ สุดยอด <laughs> สุดยอดน้ำยำมาค่ะ กินแบบไม่ต้องห่วงสวยนะคะ <laughs> เพราะว่าบ่มีหม่องสวย <laughs> บ่มีหม่องสวยก็บ่ต้องห่วง <laughs> อร่อยอร่อยค่ะ นี่ค่ะ หนวดปลาหมึกมาทั้งตัวเลย เอ้าเข้าปากจังไหนเนาะบัดนี้ คือบ่ค่อยชำนาญแต่เนาะบัดนี้ เอา สิได้กินบ่มื้อนี้ มามามาค่ะ อ้าปากกว้างๆ กรอบๆ ปลาหมึกสดๆจะกรอบดีนะคะ คันผู้ใดมาเมืองย่ำเด็กๆขอโทษขออภัยไว้เด้อค่ะเด้อ สิน้ำลายไหลน้ำออมเด้อค่ะเด้อ แซ่บ แซ่บๆ นี่ค่ะ เฮาลอกหนังปลาหมึกออกนะคะ ก็สิได้ขาวๆ แบบนี้ แซ่บ คันผู้ใดง่วงนอนนี่กินนี่ซื่นเลยค่ะ <laughs> เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ นัวน้ำปลาร้านะคะ แซ่บๆ ค่ะ มา กินผักไปนำ ขอโทษนะคะ เส้นผมไปค้างอยู่นี่ซะเหอะหมด น้ำมูกเริ่มมาแล้ว <laughs> เผ็ด เผ็ดอยู่ค่ะ หนวดปลาหมึกค่ะ มา หนวดปลาหมึกแซ่บๆ มา อันหมูต้ม หมูตุ๋นเปื่อย เปื่อยๆ นะคะ กินลงไปแล้วน้ำหนักหลาย หมองนั่งก็สิแตก อยากหัวเนี่ย ระวังหงายหลังให้พี่ให้น้องเบิ่งกันเนี่ย คันหงายหลังลงก็อย่าหัวเราะกันเด้อ เสียงหมองนั่งลั่นบางนึงนะปดหลดนะ มื้อนี้อ้อมใส่กล้องหลังถ่ายด้วยค่ะ แนมบ่ค่อยเห็นแนมบ่เห็นเลยล่ะค่ะเดี๋ยว ถ้าเกิดว่ายกขึ้นสูงโพด กายออกไปจากเลนกล้องมึงใดก็ขอโทษเด้อค่ะ อ้อมคิดว่า ใส่ กล้องหลังแล้วมันคือว่ามันสิชัดกว่านะ บางที่อาจจะยกขึ้นสูงโพดจังซี่นะ <laughs> อาจจะเลย <laughs> กะบ่ถึกอะกะประมาณนี้นะ <laughs> ใกล้สิหมดแล้วใกล้สิหมดแล้ว แซ่บค่ะ เอาแล้วค่ะเนาะ แซ่บจนลืมเบา พูดไม่หวานแต่จริงใจนะคะ พูดแล้ว อ้อมเป็นคนเว้าบ่ม่วนเด้ค่ะเว้าบ่หวานเด้ค่ะแต่ว่าจริงใจเด้อค่ะเด้อ บ่ลืมเนื้อลืมตัวนะคะเป็นคนจริงใจเด้อค่ะ อืม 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 จะดีดขึ้นตา หมูสามชั้น อยู่นี่เขาสิเลาะเอาอัน หนังออกนะคะ ก็เลยบ่มีหนัง แซ่บค่ะแซ่บ แซ่บแซ่บ กินให้หมดจ้ะ มัน หมดแล้วบัด เริ่มอิ่มคือกัน สุกหลกซนล้นเนาะอ้อมเอ้ย ขอโทษขออภัยแล้วค่ะ เป็นคนบ่เคือมบ่เคียมเป็นได นี่เอาไว้ดีกว่ากินบ่หมดกินแต่ปลาหมึกให้หมดเนาะ มาค่ะมาค่ะคำสุดท้ายแล้วเด้อค่ะนี่มา หมดลงไปแล้วค่ะมื้อนี้ กับตำปลาหมึกของอ้อมนะคะยำปลาหมึกใส่ปลาร้าหรือสิเอิ้นว่าตำปลาหมึกก็ได้คือกันนะคะ แซ่บแซ่บหมดเกลี้ยงเลยค่ะ มื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้อ้อมคนอีสานอิน Greece นำแหน่เด้อค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ พี่ๆน้องๆนำแหน่เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ